พยากรณ์อากาศล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 66 ไปจนถึงวันที่ 1 มีนาคม 66 ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะในช่วงวันที่ 24 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 66 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นลงโดยอุณหภูมิจะลดลง 2-5 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรส่วนทะเลอันดามันห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตรในช่วงวันที่ 1 มีนาคม 66 เป็นต้นไปความกดอากาศสูงมีกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้า สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลงทำให้คลื่นลมอ่อนลงโดยอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ค่ะเดี๋ยวอาจจะไม่สบายได้เนาะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย